สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับผมที่มีนบุรีนั่นเองข้างหลังนี้ วันนี้เป็นวันที่สองของการเปิดให้ทดลองนะครับผมให้ประชาชนมาใช้บริการนะครับผมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะก็เพิ่งเปิดเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเอง วันนี้ก็เป็นวันที่เปิดเต็มวันนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดครึ่งวันช่วงหลังบ่ายสามเนาะ ก็นะวันนี้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไปดูข้างบนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ตอนสายสีเหลืองนะฮะก็ได้ผลตอบรับในช่วงทดลองเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สายสีชมพูเนี่ย มีความโดดเด่นอะไรไหมเนี่ยเพราะว่ารถไฟพวกนี้เป็นรถไฟที่แบบโมโนเรลเนาะไม่มีคนขับนั่นเองนะครับผม ไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าสถานีมีนบุรีนะทุกคนนะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมที่เขาคอย ให้บริการนะครับผมเรื่องรถเรื่องลาเรื่องที่จอดสถานที่จอดด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะพฤศจิกาแล้วนะครับผมนี่ขบวนรถเครื่องบินข้างบนนะครับ อันนี้เป็นมีนบุรีนะครับผม พี เค สามสิบนะครับสามสิบ ก็พาแฟนมาด้วยนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณสถาน ก็เมื่อกี้นะครับผมเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า ลานจอดรถอยู่ข้างในคือผมด้วยความที่แม่งไม่รู้เว้ย <laughs> เออเราก็เลย นะได้มาจอดใหม่กันได้เห็นมุมนี้นะครับผมนี่ ลานจอดรถอยู่ตรงนี้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลานจอดรถเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดู นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป ทดลองนั่งกันนะครับผม ที่นี่ก็มีนบุรีนะครับมีนบุรีแล้วก็มีลานจอดรถนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้จอดฟรีอยู่หรือเสียเงินแล้วแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนนี้ฟรีนะครับ อ่า ส่วนทางขึ้นนะฮะก็อยู่ทางด้านหน้าทางนู้นนะครับผม ในตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดให้ทดลองนั่งฟรีนะฮะเพื่อนๆคนใดอยากลองมานั่งทดสอบ สายสีชมพูก็ลองมา นั่งดูได้นะครับผม ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ ไม่มีคนขับไร้คนขับนะฮะ นี่เป็น พี เค นะครับผมสามสิบนะฮะ ทางนี้ดิ แหม หลงครับหลง หา <laughs> ทางขึ้นไม่ถูก ไอ้ยา ตอนนี้ก็ หนึ่งทุ่มแล้วนะไปเร็ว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  ไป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  อันตรายกับชีวิตนะ เป็นไงบ้างแอร์เย็นไหม แอร์เย็นใช่ไหม
Market
ก็ถือว่าโยกอยู่เหมือนกันนะพอๆกับสายสีเหลืองเลยนะ
ตลาดมีนบุรี มีนบุรี Market
อันนี้เป็นสถานีตลาดมีนบุรีนะฮะ
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ เศรษฐบุตรบำเพ็ญ บางชัน สถานีต่อไป นพรัตน์ Next station นพรัตน์ นพรัตน์ Next station Outer Ring Road รามอินทรา วงแหวนรามอินทรา Outer Ring Road รามอินทรา ผู้โดยสารโปรดทราบ น้องกดค่ะผู้โดยสารในขบวนรถออก ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line and allow ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line
ก็ที่นี่วงแหวนรามอินทรานะฮะ
passengers to exit the train. Thank you.
มาถึงในอีก สามสิบ วินาที The next train will arrive in thirty seconds.
อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับผมลองนั่งจากมินบุรีมาที่วงแหวนรามอินทราเนาะ ก็ บรรยากาศไม่ต่างอะไรจากสายสีเหลืองเท่าไหร่นะครับผมมีความโคลงเคลงเหมือนกัน นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้มีเวลามากว่างมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะ นั่งจนสุดสายให้ได้ชมกันเนาะเพราะว่าในวันนี้วันที่สองเนี่ย เขาเปิดให้วิ่งแค่สองทุ่มเองตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสิบแล้วผมก็ต้องเผื่อเวลากลับด้วยนะทุกคนนะ อ่ะ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ